คุณเคยไหมล่ะ เงินไม่พอ แต่ของจำเป็นต้องซื้อ อย่างเนื้อหมูสดของใช้ในครัวหรือแม้กระทั่งมือถือใหม่ๆ แต่ปัญหาก็คือไม่มีบัตรเครดิต จะกู้ธนาคารก็เอกสารเยอะเกิน บางทีเนี่ยอยากจะได้แค่วงเงินนิดเดียวนะ สัก1,000-2,000 บาท เอาไว้หมุนของจำเป็นแต่หาที่ไหนมันก็ยาก ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักสินเชื่อตัวหนึ่งนะ ที่ใช้แค่บัตรประชาชนเนี่ยก็สมัครได้ แถมผ่อนสบายไม่มีดอก ถ้าไม่ใช้วงเงินเนี่ยก็ไม่เสียอะไรเลยนะ จุดเด่นของสินเชื่อในคลิปนี้ก็คือสมัครง่ายใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องมีผู้ค้ำ อนุมัติวงเงินสูงสุด 2,000 บาท และถ้าไม่ใช้วงเงิน เท่ากับว่าไม่เสียดอกเบี้ยเลย ง่ายขนาดนี้เนี่ยใครๆก็เข้าถึงได้นะ ทั้งพ่อค้าแม่ค้าคนทำงานประจำหรือแม้กระทั่ง คนที่แค่อยากจะผ่อนมือถือใหม่ และสินเชื่อน้องใหม่ในวันนี้ นี่คือสินเชื่อหมุนเวียน เคบาว และ เคบาวผ่อนได้ ของบริษัทกสิกรคาราบาวจำกัด ร่วมกับร้าน CJ MORE นั่นเอง ฟังชื่อเนี่ยเหมือนเครื่องดื่มชูกำลังแต่จริงๆแล้ว มันคือพลังชูกำลังทางการเงินนั่นเอง เริ่มจากตัวแรกก่อนนะ เคบาวหมุนเวียน ได้วงเงินสูงสุด 2,000 บาท ใช้ซื้อสินค้าใน CJ MORE ที่ร่วมรายการ อย่างเช่นเนื้อสัตว์อาหารสดเครื่องปรุงของใช้ในบ้าน คุณก็ต้องเป็นสมาชิก CJ สบายการ์ดก่อนนะ ซึ่งก็สมัครได้ฟรีนั่นแหละ สมัครได้ง่ายๆนะ ใช้แค่บัตรประชาชน การชำระคืนก็ง่ายนะ ทำผ่านเคาน์เตอร์ CJ MORE แอปธนาคารหรือว่าตู้ ATM เขาเนี่ยจะสรุปยอดทุกวันศุกร์ แล้วก็จะแจ้งผ่าน SMS เนี่ยทุกวันเสาร์ สบายๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวลืม ต่อมาอีกตัวที่เด็ดมากก็คือ เคบาวผ่อนได้ ผ่อนมือถือใหม่ๆได้เลย เช่น Samsung หรือว่า Oppo หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็นเครื่องซักผ้าหรือว่าแอร์ ผ่อน 0% ได้นาน 6-12 เดือนขึ้นอยู่กับสินค้า ดาวนิดเดียวนะก็รับของกลับบ้านทันที ไม่ต้องมีบัตรเครดิต ไม่ต้องมีผู้ค้ำ เครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยเต็มๆ เรียกได้ว่าสบายใจกว่าการกู้แอปเถื่อนแน่นอน วิธีสมัครง่ายสุดๆ ก็สมัครเป็นสมาชิก CJ สบายการ์ดฟรีซะก่อนนะ ไปที่สาขา CJ MORE ที่ร่วมรายการ ไปยื่นบัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็ขอสมัครสินเชื่อ เบอร์มือถือที่ใช้เนี่ยต้องเป็นของเราเองนะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะส่งรหัส OTP มาเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นก็รออนุมัติใช้งานกันได้เลย อยากสมัครให้ผ่านแบบไม่สะดุด แนะนำว่าเบอร์มือถือที่สมัครเนี่ยควรใช้จริง เปิดใช้งานสม่ำเสมอ ควรจะสมัคร CJ สบายการ์ดล่วงหน้าไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา วงเงินสูงสุดเนี่ยแค่ 2,000 บาท ไม่ต้องสมัครเยอะเกินไปนะ เอาเท่าที่จำเป็น และถ้าเกิดว่าอยากจะได้เคบาวผ่อนได้เนี่ย ให้คุณเตรียมเงินดาวน์ติดตัวไปด้วยนะ เพราะว่าต้องจ่ายทันทีตอนรับสินค้า ใครที่อยากจะหมุนเงินเล็กๆน้อยๆ หรืออยากจะผ่อนมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีบัตรเครดิต เคบาวก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เลยนะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สมัครได้ สนใจก็ลองแวะไปที่ CJ MORE หรือว่าจะแอดไลน์ เคบาวก็ได้นะ ใครที่สนใจทั้งสองสินเชื่ออยากจะสมัครทั้งคู่พร้อมกัน อันนี้เขาก็ไม่ขัดนะ